โอ้ย ยี่สกมาแล้ว ยี่สกมาแล้ว บอกแล้วว่ามันเข้าตอนเย็นนะยี่สกครับ ยี่สกครับ เข้าตอนเย็นครับเข้าตอนเย็น ยี่สกครับ ยี่สกครับ บอกแล้วมันเข้าตอนเย็นเดี๋ยวพอก่อน ตัวเหม็นครับตัวเหม็น ตัวเหม็นครับตัวเหม็น นี่ลากคันเบ็ดลงน้ำเลย นี่แหละโอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ2 กว่ามีแน่นอน ยี่สกมันเข้าตอนเย็นฮะบอกแล้วครับ เอายอมแล้ว ยอมหรือยัง ยอมแล้วนะยอมแล้วนะ โอ้ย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 โอ้เข้าแล้วออกครับ นี่ ไซส์2มาแล้วครับเพื่อนๆยี่สกครับยี่สกโอ้ตัวนี้ใหญ่จริงครับใหญ่จริงใหญ่จัง ใหญ่จริงจังครับใหญ่จริงจัง ใหญ่จริงใหญ่จังครับ โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะฮะเต็มปากนะ เต็มปากครับเพื่อนๆ โอ้โห อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เอ้ย ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ไซส์2 โลนะ มีแน่นอนนะ ยี่สกครับแตกแล้วครับ ยามเย็นนะ แตกยามเย็นซะแล้ว บอกแล้วมันเข้าตอนเย็น